วงในเม้าท์ แมทเคยเจอสงกรานต์และมายด์ที่ไหน คาดคือที่มาของแคปชั่นนี้ ยังเป็นที่จับตามองสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างแมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์และทางด้านดาราสาวมอม้าที่ถูกพูดถึงกัน ซึ่งเป็นข่าวเมาส์สนั่นวงการบันเทิงว่า ฝ่ายชายควงไปร้านน้ำเต้าหู้แถว บี ที เอส ช่องนนทรี โดยดาราสาวมอม้าที่ถูกโยงก็คือ มายด์ณภศศิสุรวรรณ งานนี้ข่าวบันเทิงช่องแปดได้เผยว่า วงในเขาพูดถึงกันว่าสาวแมทไปเจอมายด์และสงกรานต์ที่ทองหล่อ ก็เลยมีเรื่องที่ว่าอยากเกิดก็เปิดมาเป็นแคปชั่นเด็ดจากสาวแมทที่เคยโดนจับตาสงสัยเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังข้อเท็จจริงจากปากของพวกเขากันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ